กลับมารับสายกันต่อนะคะในช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะคุณผู้ชมที่อยากจะโทรมาคุยกับอาจารย์หมอของเราหน้าไมค์กันสดๆ แล้วก็หมายเลขนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า มี สอง หมายเลขนะจ๊ะ ลงท้ายด้วย สี่ แล้วก็ลงท้ายด้วย ห้า ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ โทรเบอร์ไหนไม่ติดนะคะ ก็ลองสลับหมายเลขโทรนะคะ แล้วก็จะได้มาคุยกับอาจารย์หมอของเราหน้าไมค์นั่นเองนะคะอ่ะเอาล่ะระหว่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่อยากโทรเข้ามาเนี่ยโทรมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีทีมงานรับสายหลังไมค์อยู่แล้วนะคะ มาดูคำถามจากแฟนเพจกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าฉีดสีเข้าไปในร่างกาย สีที่ใช้เนี่ยจะมีผลต่อร่างกายไหมครับ แล้วร่างกายจะขับออกมาได้หรือไม่อืมนะคะ วันนี้เรามีอาจารย์จากภาควิชารังสีวิทยามาอยู่กับเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรึกษาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ การตรวจวินิจฉัย หรือว่าไปทำมาแล้วนะคะ ฉีดสีแบบนี้แล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ สีที่ใช้นี่คืออะไรคะอาจารย์
คือต้องบอกก่อนว่าการตรวจเอ็กซเรย์อะค่ะก็คือจะมีสีที่ใช้อยู่สองประเภทสองประเภทอะนะคะก็คือถ้าสมมติเป็นการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยสีที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นสารประกอบของไอโอดีนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเอ่อเวลาคนไข้มาเนี่ยเราก็จะถามประวัติว่ามีการแพ้อาหารทะเลอะไรไหมเพราะเราเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีผล
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่จะทำให้คนไข้ถ้าแพ้อาหารทะเลเนี่ยจะแพ้ไอ้ตัวสารทึบรังสีที่เราฉีดเข้าไปได้นะคะ
อืม
ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซึ่งสารที่ใช้เนี่ยคือจะเรียกว่าแกดโดลิเนียมก็คือเป็นเป็นสารอีกชนิดหนึ่งที่ใช้ในการตรวจเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการตรวจทั้งหมดเนี่ยก่อนที่เราจะตรวจคนไข้เนี่ยเราจะต้องมีการเช็คการทำงานของไตทุกครั้งซึ่งถ้าสมมติคนไข้การทำงานของไตดีแล้วก็ปกติเนี่ยค่ะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ร่างกายก็จะสามารถขับสารทึบรังสีที่ฉีดเข้าไปเนี่ยออกได้หมดนะคะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม ค่ะ อืม แต่ในในกรณีที่มีปัญหาเรื่องไตนี้เราจะหลีกเลี่ยงไงคะอาจารย์
ใน ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องไตเนี่ยก็คือจะอยู่ในดุลพินิจของรังสีแพทย์นะคะว่าจะฉีดให้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็จะฉีดสารทึบรังสีตัวไหนให้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเตรียมคนไข้ก่อนเช่นให้ดื่มน้ำเยอะๆหรือว่าอาจจะให้น้ำเกลือก่อนหรือก็อาจจะให้ยาบางประเภทที่ช่วยป้องกันการทำงานของไตไม่ให้มันโดนทำร้ายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็มีทางออกในการที่จะใช้
มีทางออกค่ะ
เอ่อ วิธีการฉีดสีเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคต่างๆแต่ว่าก็จะต้อง
ใช่
เอ่อ ดูแลเป็นพิเศษ
ใช
มากกว่าค่นปกติที่ไตกันมีการทำงานแบบปกตินะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่า แต่ว่า เอ่อ คุณผู้ชมท่านนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าไปฉีดมาแล้ว แล้วไม่ได้มีผลอะไรก็สบายใจได้
คือถ้าสมมุติว่าไปตรวจไปตรวจมาปุ๊บ แล้วก็ได้รับการอนุญาตว่าโอเค สามารถตรวจเอ็กซเรย์โดยการฉีดรังสีได้เนี่ยแสดงว่าไตไม่น่ามีปัญหา
อืม
คุณหมอถึงอนุญาตว่าฉีดรังสีได้ค่ะอืม
ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็คงจะเช็คเรียบร้อยว่าแพ้อาหารทะเลหรือเปล่า
ใช
ส่วน่สารอีกตัวหนึ่งมีวิธีการสัง อ่า สังเกตยังไงคะอาจารย์ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นไอโอดีนก็สามารถถามจากตัวคนไข้ได้ว่าแพ้อาหารทะเลไหม
ค่ะ
สารอีกตัวหนึ่งนี่ดูได้ไหมคะมันจะแพ้ไหม
ค่ะ คือคือโดยปกติแล้วเนี่ยอัตราการแพ้สารทึบรังสีที่ใช้ฉีดในในการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เอ้ยเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างน้อยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
อุบัติการณ์มันค่อนข้างน้อยแต่เอ่อถ้าสมมุติว่าคนไข้เคยตรวจมาก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคนไข้มีอาการแพ้ค่ะทางโรงพยาบาลจะต้องให้กระดาษแผ่นหนึ่ง
อืม อืม
ให้คนไข้ติดตัวไว้แล้วก็บอกว่าแพ้สารที่ฉีดตัวนี้ค่ะอืม
ค่ะ อ๋อ อืม นะคะ อ่ะ เอาละค่ะ ได้คำตอบต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะตอนนี้ไปรับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างค่ะ
ค่ะ
คุณสุรศักดิ์นะคะ จากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ คุณสุรศักดิ์
อ่าคืออย่างนี้ครับ คือผมอยากจะทราบไอ้มะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ที่ได้ยินว่ามีสี่ระยะเอ่อถ้าถ้าพบเร็วอะไรมันมันต้องระยะไหนฮะที่เรียกว่าพบเร็วอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นได้ยินว่าถ้าเป็นสามหรือสี่แล้วก็โอกาสที่จะเสียชีวิตก็สูง
อืม อืม
คุณหมอช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าหนึ่งสองสามสี่นี่มันเป็นขั้นไหนแล้วไอ้แบบที่ว่าเขาบอกว่าถ้ามันลามไปถึงเนื้อเยื่อแล้วก็จะต้องตายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผมอยากจะทราบว่าไอ้หนึ่งสองสามสี่นี่คืออะไร
คุณสุรศักดิ์หมายถึงมะเร็งที่ไหนคะ
เออมันเป็นที่ไหนนะครับเออ
<chuckles>
อ๋อแต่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 ละอวัยวะนี่มันมันแตกต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การกำหนดระยะต่างๆของโรคมะเร็งเนี่ยค่ะ ก็โดยหลักการแบ่งเป็นสี่ระยะอย่างที่คุณสุรศักดิ์ถามมาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในแต่ละอวัยวะเนี่ยสี่ระยะนี้ไม่เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นปอด ปอดมีสองข้างเนี่ยค่ะ ก็จะดูว่า เอ๊ะ มันเป็นข้างเดียวกัน มันกระจายไปข้ามข้างไหม มีน้ำท่วมปอดหรือเปล่า ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมก็ต้องดูว่า เอ๊ะ มันยังอยู่ในเต้านม มันไปที่ต่อมน้ำเหลือง หรือว่ามันไปที่อวัยวะส่วนอื่นหรือเปล่า แต่โดยมากในแต่ละขั้นหรือแต่ละระยะเนี่ยค่ะ จำนวนตัวเลขที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ก็บอกกับเราว่ามะเร็งชนิดนั้นๆ น่าจะมีการกระจายของตัวโรคมะเร็งออกไปมาก ซึ่งก็มักจะบอกถึงการพยากรณ์โรคที่ไม่ดี แปลว่าอัตราการเสียชีวิตมีสูงค่ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล
ค่ะ
เออคุณหมอครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ แล้ว หนึ่งเนี่ย สมมุติว่าอาเป็นมะเร็งเอ่อ เอ่อกระเพาะอาหาร หรือทวารหนักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าเผื่อว่าพบพบเร็วเนี่ย ตัดออกเนี่ย รอดเลยไหม
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้า ในกรณีที่เราเจอเนี่ยค่ะต้องดูอีกว่าโรคนั้นเนี่ยลามไปถึงไหนนะคะขนาดของตัวโรคใหญ่หรือเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราถึงจะเอามากำหนดระยะของโรคอีกทีนึง ถึงบอกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วการตัดเฉพาะก้อนที่เป็นมะเร็งนั้นออกไปเนี่ยจะหายหรือเปล่าขึ้นกับระยะของโรคค่ะเพราะบางคนเนี่ยเราตัดแต่ก้อนออกไปแต่ปรากฏว่าพอเราตรวจเพิ่มเติมมันมีการกระจายของโรคไปแล้วเนี่ยการตัด
อ๋อ
อืม
ก้อนก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายก็อาจจะต้องมีการรักษาอื่นเพิ่มเติม
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพอสมมุติว่าถ้าเป็นขั้นที่หนึ่งเนี่ยถ้า มันลามไปแล้วนี่ก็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 เสียชีวิตได้ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณหมอบอกว่าเป็นขั้นที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ในความที่เราบอกว่าเป็นขั้นที่หนึ่งนะคะมักจะยังไม่กระจายคือตัวโรคมักจะอยู่ในบริเวณนั้น
ก็
การตัดออกทำได้ไหมก็ขึ้นกับว่าเป็นก้อนที่อวัยวะไหนค่ะแล้วก็ก้อนใหญ่ไหมเราสามารถ
อ๋อ
คลุมการผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยค่ะในการเอาก้อนทั้งหมดเนี่ยออกได้หรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อเอ๊ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงสมมุติว่าถ้าเป็นมะเร็งเอ่อต่อมลูกหมากล่ะ ต่อมลูกหมากเนี่ย เอ่อ ถ้าถ้าอยู่ในขั้นที่สองเนี่ย เอ่อ หมายหมายหมายถึงอะไรครับถ้าคุณหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากขั้นที่สองเนี่ยหมายถึงอะไร
โดยมากนี่ก็ต้องดูค่ะว่าจริงๆแล้วก้อนเนี่ยใหญ่มากน้อยแค่ไหนกระจายไปในต่อมน้ำเหลืองแล้วหรือยังอะค่ะแล้วก็มีการกระจายไปที่อื่นไหมลักษณะของเนื้อเยื่อเนี่ยเป็นอย่างไร ค่ะ ถ้าบอกว่าเป็นขั้นที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปได้ในหลายลักษณะนะคะอาจจะมี อยู่เป็นก้อนขนาดใหญ่กินบริเวณกว้างหรือลักษณะเซลล์ที่มันผิดปกติมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นคือคือในแต่ละระยะที่เราแบ่งเนี่ยค่ะมันก็ขึ้นกับว่าเป็นการแบ่งตามคำแนะนำขององค์กรวิชาชีพไหนอีก
อืม
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
เหรอ อ่ะแล้วแล้ว
บอกยากมาก
ไอ้มะเร็งต่อมลูกหมากสมมุติว่าเป็นขั้นที่สามแล้วล่ะอันนี้มันแพร่กระจายยัง
ส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าเป็นขั้นที่สามหรือขั้นที่สี่มักจะมีการแพร่กระจายค่ะเพียงแต่จะกระจายไปในบริเวณใกล้เคียงหรือจะกระจายไปในอวัยวะอื่นที่ที่อยู่ไกลออกไปเท่านั้นเองค่ะ
เหรอฮะ
อืม นะ
แต่แล้วแต่ถ้าสองนี่ยังยังไม่กระจายใช่ไหม
เอ่อไม่เสมอไปขึ้นกับว่าเขาแบ่งสองแบ่งสองจากอะไรค่ะแบ่ง
ตามแบบไหน
อืม
สองตามเกณฑ์อะไรอะค่ะ
อ๋อเหรอครับมันแล้ว
อืม
ค่ะต้องไปถามรายละเอียดจากคุณหมออีกทีใช่ค่ะ
แต่แล้วแต่จุดที่เป็น
ใช่
อ๋อ
เป็นมะเร็งอะไรนะคะ แล้วใช้วิธีการ
ใช่ค่ะ
ระยะเวลาของการแบ่งระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยใช้วิธีการอะไรอีกนะคะ คุณสุรศักดิ์
เหรอ แล้ววิธีการรักษาโดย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 ทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้วิธีอะไรครับถ้าเป็นสมมติมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าพบเจอเนี่ย
อืม
แล้วจะตรวจยังไง
ค่ะ
ตรวจ ตรวจตรวจแบบไหน อะไรเงี้ยแล้วก็รักษาด้วยวิธีอะไร
ค่ะ
หรือยังไงครับ
ค่ะ
ปกติเขารักษากันด้วยวิธีอะไรมะเร็งต่อมลูกหมาก
โดยปกติก็เบื้องต้นก็จะต้องมีการผ่าตัดก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะต้องดูว่าเป็นระยะไหนจำเป็นต้องให้ยารักษาเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
หรือว่าต้องมีการรักษาอย่างอื่นร่วมด้วยไหม
ค่ะ ซึ่งการตรวจคัดกรองนี่ตรวจยังไงคะอาจารย์
อ๋อ
โดยปกติแล้วก็จะอาศัยอาการเป็นหลักอะนะคะค่ะ
อืม
จะใช้จากอาการและอาการแสดงเป็นหลักค่ะ
อืม
อืม นะคะ
ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงก็อาจจะมีการเจาะเลือดตรวจในระดับตรวจระดับค่าเราเรียก พี เอส เอ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้สกรีน
ค่ะ
พี เอส เอ ในคนไข้ทุกคน
อืม นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าคุณสุรศักดิ์ไม่สบายใจนะคะ ก็จะมี เอ่อ ในส่วนของการตรวจเบื้องต้นกับคุณหมอได้ ถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ปรึกษากับคุณหมอระบบ
ทางเดินศัลยศาสตร์ระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ
ทางเดินปัสสาวะ อ่า ศัลยศาสตร์ระบบทางเดินปัสสาวะได้นะคะ ส่วนมะเร็งอื่นๆเนี่ยนะคะ บางอย่างก็คัดกรองได้ บางอย่างก็คัดกรองไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ
อ๋อ
มะเร็งปากมดลูก
เต้านม
อ่าเต้านม
เต้านม
อันนี้เรามีวิธีการในการคัดกรอง แต่ไม่แนะนำให้ไปคัดกรองแบบทั้งร่างกายนะคะ
ตัว
แบบนั้นนี่ไม่
ค่ะ
อ๋อ
ไม่แนะนำค่ะ
แนะนำเลย เดี๋ยวจะ เอ่อ พารานอยกังวลใจไป
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวครับขอถามอีกนิดนึง
ค่ะ
ต่อมลูกหมากมันทำหน้าที่อะไรของร่างกายครับ
ต่อมลูกหมาก ทำหน้าที่อะไรคะอาจารย์
ต่อมนะหล่อมลูกหมากทำหน้าที่ในการสร้างสารออกมาหล่อเลี้ยงเซลล์อสุจินะคะ
อืม
อ๋อแล้วแล้วถ้าตัดทิ้งไปนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีผลอะไรค่ะ โดยมากก็สามารถตัดทิ้งได้
อืม
อ๋อแล้วแล้วส่วนมากถ้าเป็นเนี่ย คุณหมอก็จะตัดทิ้งไปเลยป่ะครับ
โดยมากอะค่ะก็จะพยายามตัดให้ได้เยอะที่สุดขึ้นอย่างที่บอกอะค่ะขึ้นกับขนาดค่ะความผิดปกติด้วยแต่โดยมากก็จะตัดออกค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อครับครับครับโอเคครับรบกวนคุณหมอตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ค่
ขอบคุณมาก
ค่
ะ
ครับ
ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุรศักดิ์นะคะ ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็พยายามที่จะอธิบายเนาะ
ค่ะ
แต่ละเรื่องแต่ละอย่างกันไปนะคะ เกี่ยวกับมะเร็งละเอียดมัน รายละเอียดเยอะมากๆนะคะ ไปที่หนึ่งสายค่ะ คุณสุรศรีนะคะ จากกรุงเทพเช่นกัน สวัสดีค่ะ คุณสุรศรี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะจะสอบถามเรื่องทำเลเซอร์อะค่ะทำเลเซอร์ลบรอยสักอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะจะถามว่ามันลบได้จริงหรือเปล่าคะ
อืม
มันลบได้นะคะ ถ้ารอยสักนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลึกมากหรือไม่ได้สีเข้มมากเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยมันจะทำให้จางไปได้จนเกือบไม่เห็นนะคะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมาดูอีกทีว่าเป็นรอยสักบริเวณไหน
คือ
ชั้นลึกแค่ไหน
ลึกแค่ไหนสามารถใช้เลเซอร์
เป็น ที่หลังอะค่ะแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ลึกมากค่ะ
อ่าใช่ค่ะ แต่ว่าชั้นผิวหนังจะมีหลายชั้นใช่ไหมคะ
คือโดย ใช่ค่ะคือโดยมากคุณหมอโรคผิวหนังเขาจะขอประเมินก่อนนะคะ
อ๋อ
รอยใหญ่แค่ไหนค่ะ ความเข้มของสีเป็นยังไง ลึกมากน้อย
อืม
แล้ว
แค่ไหน แต่โดยความสามารถของเลเซอร์ปัจจุบันนี้เนี่ย
ถาม
ก็สามารถทำให้มันจางไปได้เกือบจะหมดนะคะ เพียงแต่อาจจะต้องทำหลายครั้ง
อ๋อแล้วเคยอ่านเจอมันจะมีพวกน้ำยาที่สำหรับลบอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากอยากสอบถามว่ามันได้ผลหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะได้นะคะ
อืม
โดยปกติรอยสักเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างลึกค่ะ
<laughs>
ถ้าใช้น้ำยาในการลบเนี่ยมันจะกัดค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ
ค่ะ
อาจจะทำให้เป็นแผลได้นะคะ
อ๋ออันตราย นะคะ
ค่ะ
น่าจะต้องเป็นคุณหมอผิวหนัง
ใช่ค่ะถ้า
คือจำเป็นต้องให้คุณหมอดูก่อนใช่ไหมคะ
ใช
อาจารย์คิด
ไม่
่
ว่าควรจะต้องมาประเมินก่อน
ไม่ควรไปตามคลินิกเอ่อ
ใช่ ให้คุณหมอประเมินก่อนค่ะ
ให้คุณหมอที่ดูแลเรื่องโรคผิวหนังเนี่ยค่ะ เขาประเมินให้
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนว่าจริงๆแล้วความลึกมันเท่าไหร่ การจะใช้เลเซอร์ทำเนี่ยทำได้ไหม
ค่ะ
และถ้าทำเนี่ยต้องทำกี่ครั้ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสุรศรีนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเรื่องของการลบรอยสัก ลบรอยแผลเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมตกแต่ง เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยอาจารย์เฉลิมพงศ์นะคะก็เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อื ม จริงด้วยค่ะ
เรื่องของการตกแต่งนะคะ ก็โทรมาปรึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่ว่าเอ่อเรื่องของการสักเนี่ยบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์อาจารย์เฉลิมพงศ์จะบอกว่าคิดให้ดีก่อนจะสัก
ถูกค่ะ ถ้าไม่แน่ใจอย่าทำค่ะ เพราะมันลบยากมาก
นะคะ ใช่ค่ะ จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยนะคะอ่ะเอาละค่ะ
มันลบยากมากใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้นะคะ และที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอของเรานะคะ ที่วันนี้ให้คำตอบให้ข้อมูลทางด้านสุขภาพกับคุณผู้ชม ผ่านทางหน้าจอของเรานั่นเองนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงอรพิชญาไกรฤทธิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์ และอาจารย์แพทย์หญิงนุจรินทร์สุภกุลจากภาควิชารังสีวิทยาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะปรึกษาเรื่องของการรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีของเรานะคะ ไปที่สายด่วนนอกเวลาค่ะ ศูนย์ส สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งพัน กด สอง ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะ ฝากคำถามผ่านช่องทางแฟนเพจค่ะ เช่นเคย เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รามาชาแนล นะคะ เข้าไปฝากคำถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เช่นเดียวกับช่องทางคลังข้อมูลความรู้สุขภาพค่ะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน ดับเบิลยู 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 ดอท รามาชาแนล ดอท ที วี และแอปพลิเคชัน Rama Channel นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS ด้วยค่ะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ในช่วงถอดเสื้อกาวของเราค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ พร้อมกับการเปิดสายสดตรงหลังเคารพธงชาติ ใครที่อยากจะปรึกษาแล้วก็รีบยกหูโทรศัพท์นะคะ โทรเข้ามาในช่วงนั้นกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เกมพร้อมอาจารย์หมอและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ